You have joined กระดาษ A4 Quest เอาล่ะสวัสดีทุก
เฮ้ยกูเอาเสร็จได้
อะไรนะ เอ้ยยังแค่ออฟเซตได้ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยกระดาษ A4 นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ Come on man ต้องมองเหมียวขือ โอเค เฮ้ยยา โอ้โห กูเปิดงานด้วย มึงเห็นแผลนั่นไหม
เห็นแป๊บนึง แดกยาอยู่ เธอเห็นท้องแท้นั่นไหม
โอเค ทูชาร์จสแลชไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยออฟเซ็ตโดนแต่ว่า follow up ไม่ทัน
ทูชาร์จสแลช โบ๊ะไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะไม่ขึ้น ได้เวลาเปิดแผลมึงแล้วล่ะ เอาวะครับ
ถ้าเดิมครับขี่แป้ง
ทูชาร์จสแลช
ล้มก็ต้องขี่3คน
130
โฟกัส
เย็ดเคเอาวะครับคนจริง
อัพแล้ว แล้วก็ถ้าไม่ตายใหม่ครับ
77
แป้ง
นี่ไง150 ไอ้สัตว์
เทพอ่ะ
มึงเจอทีมอาวุธหนักแล้วไอ้เหี้ย แม่ง กูออฟเซตไม่ได้วะ กูเกลียดท่าแย็บแม่งมากเลยเร็วหาย โอ้ยกูไม่ชอบตูดมึง ทูชาร์จสแลช ไม่โดนวะ ทูชาร์จสแลชโบใส่หัว174เฮีย อุ้ยเชี่ย ไม่โดน เฮ้ยชิป
อะไรไม่รู้วิ่งออกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยล่วงโอ้โหเหี้ยกูฟันมั่วโดนไอ้สัตว์
Looks like it's moving to a new area.
เดี๋ยวมึงจะไป new area อะไรมึงอยู่กับ
เกิดอะไรขึ้น
Looks like you are not moving to new area
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น เราได้ทำการโซยมันจนตายเป็ดเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
ลดอีกไอ้เหี้ยกูชอบลืมตีแผล
ถ้าลืมตีแผลเนี่ย ถ้าเราผลใช้คำว่าแลตีผืม ซึ่งชื่อมันเท่ดีวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนรอเลยเมื่อกี้แต่ไม่ใช่ทุบ
Looks like it's moving to a new area.
127 damage อย่าเพิ่งไปกูขอติดไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันหลายตัวยังวะ
มันเป็นลูกมัน
ไอ้นั่นตัวไอ้นั่นตัวเล็กหรือตัวใหญ่อ๋อ
ตัวใหญ่มันขึ้นอยู่ตัวใหญ่มันขึ้นอยู่สวัสดีอาวุธใหญ่
ลูกมันตัวใหญ่จัง นี่ที่เราคุ้นเคย
ด้ากูขึ้นมาขี่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไป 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 ก่ออยู่ก่ออยู่ ฟันด้วย Great Sword เหี้ย damage แม่งโหดอยู่กัน110 180มึงจุดอ่อนมัน โอ้ fuck มึงลังแตนอยู่บนมึง activate ลังแตนได้นะ อยู่บนขวาต้นไม้เห็นไหม
กูต้องเก็บอาวุธก่อนปะ
เออต้องเก็บอาวุธกันต้องเก็บอาวุธ
อยู่ไหนแล้ววะไอ้สัตว์
กระเด็นไอ้เหี้ย หางจุดอ่อนอยู่ที่หาง ไอ้เหี้ย damage 110อะ132ไอ้เหี้ย damage แม่งโหดว่ะ
ไม่ตาย เมื่อกี้ท่าไม้ตายครับ
ชูชาร์จสแลช ขอแผลสักอันนึงเถอะโอ้ยเหี้ย
และท่าขึ้นขี่มึงเป็นท่าอะไรวะ
ฮะเนี่ยของท่ามันจะแบบ ตีกราด หมายถึงไอ้ท่าที่กูตีแผลใช่ป่ะ มันจะตีกราดเลย ลากยาว แล้วกูจะต่อด้วยทูชาร์จสแลชได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าแอนิเมชันกูติดตัวมันไอ้สัตว์
ดี
ไอ้ท่าขึ้นขี่ของมึงเป็นท่าอะไรอ่ะ
ขึ้นขี่หมายความว่าไง
ที่มึงบอกว่ามึงขี่มันได้อะมันเป็นท่าโฟกัสหรือท่าอะไร
อ๋อโอเค นี่เดี๋ยวกูจะบอกก่อนมันมีโอกาสเว้ยเวลาที่มึงแบบขี่ไก่อะแล้วมึงกด R1 วิ่งใช่ป่ะแล้วมึงกด X แล้วมึงกดแบบฟันอะเวลาที่มึงกระโดดกลางอากาศแล้วฟันมันอะมันมีโอกาสที่มึงจะขึ้นไปขี่มันเว้ยทีเนี้ยมันจะขึ้นแอนิเมชันว่าแบบให้มึงใช้มีดฟันมันตามจุดอะ
Mind if I hop on?
แล้วเวลามึงใช้มีดฟันตามจุดอะมันจะขึ้นเป็นแผลแล้วพอมันขึ้นแผลให้มึงกด R1 มันจะแบบตีแผลให้แตกอะแอนิเมชันมันจะเท่อยู่ แผลที่ตูด สวย ทูชาร์จสแลช
ท่าไม้ตายชัด เปี้ยง
ว้า โอ้โหไอ้สัส
หันมาทางนี้
ไอ้เหี้ยกูออฟเซตไม่ได้วะ
หันมาทางนี้ดิ
ไอ้เหี้ยท่านี้มันพ่นมันออฟเซตไม่ได้ แต่ท่านี้น่าจะได้นะไอ้ท่ากระโดด นี่ไงเหี้ย ทูชาร์จสแลช ชิบหาย นี่ไงการควงได้อยู่
เคาน์เตอร์เร็วไป
กรีดแผล ไม่ช่วยอะไร ตีหาง
ไอ้เหี้ยกูอยากได้ power ball longer สัตว์บั๊กกูหายไวมาก ขี้เกียจนั่งเก็บ เฮ้ยมันเหนื่อยนี่ว่ะ
ใกล้ตายละ มันขึ้นรูปกะโหลกในแมปเห็นไหม
เออกูลืมดูแมปเลยยังไม่คุ้นเท่าไหร่ว่ะ
เราแบบคุ้นกับ static map ใช่ไหมแบบภาค Rise อันนี้คือแบบ
เออ
dynamic map
ดู Dynamic Map คือยังไงนะอ๋อที่มันหมุนได้เหรอหรือว่าอะไร
ใช่ใช่นอกจากหมุนได้คือ map มันเปลี่ยนตามที่เราเคลื่อนที่ได้ไง แบบ static ก็คือแบบว่าคือมันเป็นภาพ
อ๋อใช่ใช่
JPEG ค้างอ่ะแล้วแบบมึงวิ่งไปก็คือแบบแค่ mark ว่าวิ่งอะไรเงี้ย
ซึ่งมึงว่าแบบไหนดีกว่าวะแบบ preference ส่วนตัว
อืมถ้าเอาสะดวกนะถ้าเอาสะดวกอะ static map สะดวกกว่า แต่ว่า
มึงว่าแบบประโยชน์ของการทำอย่างนี้คืออะไรวะ
เพราะว่า map มันใหญ่มากไงมันใหญ่มากจนมึงไม่สามารถที่จะทำแบบ static map ได้ แล้วพื้นที่มันเชื่อมกันแบบทุกพื้นที่อ่ะมันก็ไม่เชิงเชื่อมหรอกไอ้เหี้ยมันก็โหลด
ทำไมอ่ะ
map อยู่อะ แต่แค่จะบอกว่ามัน map มันใหญ่เกินไปกว่าที่จะทำขนาดนั้นนะเพราะว่าของในฉากที่เก็บอะแม่งเยอะมากแล้วเวลาที่ของที่ พูดไงดีวะ map มันใหญ่จนมึงย่อไม่ได้ถ้ามึงย่อแล้วแบบมันจะเล็กเกินไปอ่ะตามึงจะมองไม่ได้อ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วมันก็เลยต้องค่อยๆเคลื่อน
ใช่มันต้องค่อยๆเคลื่อนแบบไอ้เหี้ยจุดหนึ่งมีเห็ดให้เก็บ10 อันนะแล้วแบบสมมุติว่า map แม่งเล็กมากแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ยตามึงก็หลีตามองอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูได้ Element Monster จากอะไรวะ ไอ้เหี้ยโอ้โหแรง
ใช่แรงมาก
จะตาย
เพื่อนกูบอกเลยว่ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวที่ผ่านๆมาไม่เท่าไหร่กูตายเหี้ยนี่นะกูร่วงไปทีนึง
ไม่ออฟเซ็ตแล้วไอ้สัตว์
ใช่ใช่แบบเอาชนะก่อนอย่าเพิ่งเน้นอย่าเพิ่งเน้นเน้นแร่เน้นเน้นหล่ออย่าเอาชนะ
เอ้ยแต่ออฟได้แล้วครับแล้วล้มลงไปเลยแต่พูดจบก็ออฟเซ็ตเลยอ่ะมึง
เหี้ยคนจริง
ล้มลงไปล้มลงไปท่าไม้ตาย
ทูชาร์จสแลช
ฟันไม่โดนท่าไม้ตาย ไอ้เหี้ยแล้วก็คือตอนกลับแคมป์กูลืมเติมยามาทุกรอบไอ้สัตว์
กดไอ้นี่มึงขึ้นไก่
อันนี้มันคือมันจะ
มึงขึ้นไก่แล้วกดซ้ายมันจะมีเสบียงแบบเสบียงมาให้อยู่นิดนึงกดซ้าย
ไม่รู้มาก่อนเลยกูจะไปรู้ได้ยังไง
มันสอนอยู่มันสอนอยู่มันสอนอยู่
แสดงว่าภาคนี้กูคือคนที่ไม่อ่านฝากเพื่อน
ถ้ากดขวาจะเปลี่ยนอาวุธถ้ากดซ้ายจะเปิดเสบียง มันจะเติมให้เรื่อยๆนะแบบว่าบางทีแบบเอามามันจะบอกว่าเออเนี่ยฉันเติมเสบียงให้เธอแล้วนะอะไรเงี้ย เสร็จกู
All ready when you are!
ทิ่มหัว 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 ตี ห้าไม้ตาย เกมสอนแอคแท็กไม่ตีเพชร
คอมโบได้ในที่สุด รอบนี้จบได้คอมโบได้ครั้งแรก
นี่ไงสัตว์กูเรียนท่านี้มาไอ้เหี้ยออฟเซต กูบอกแล้วว่ามึงยกมือมึงก็ต้องใช้ท่านี้
ยิง ยิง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 ตูดแม่งระเบิด
สวยงาม แทงแพ้
ไหนว่าแผลอยู่ไหน
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงขาซ้ายขาซ้ายมันเอ้ยขาขวามัน
กำลังกิ้งไป
เย้
ไปไหนไอ้เหี้ยไม่คิดว่าภาคนี้มึงจะกลายเป็นคนที่อ่านแล้วกูที่ไม่อ่านแต่แบบรำคาญ
ไม่ไม่
ภาคนี้กูรำคาญเทคสัตว์
ไม่คือกูเล่นไอ้นี่มาแล้วกูเล่นไอ้ Open Beta มาแล้วด้วยไงก็เลยรู้นิดนึง
อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้เสร็จแล้ว เมื่อกี้สู้เสร็จแล้วแล้วกูก็ไม่ได้นี่
อุ้ยเชี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยตะโกนใส่หน้ากู
แรงแรงแรง
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเปิดว่าเกาะกูแม่งเป็นเกาะไฮแรงโคตรทีโอ้แต่ก็ยังเจ็บอยู่
โอ้ยกูโดนแมลงยำไอ้สัตว์ โอ้ยจะตายแล้ว
กูช่วยตีละ
ตายไอ้สัตว์กูเกิดที่ไหนเนี่ย
อ้าวล่วงเหรอ
เออ
โอเคโอเค
เมื่อกี้แมลง
ใช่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 
มันลุมกูลงไปแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
กูนอน กูนอนเพราะแมลงอ่ะ
เห็นอยู่
คือกูไม่คิดว่าสัตว์เล็กจะทำให้ร่วงได้
เขาเรียกว่า tag team combo แต่เรา
แมลงมันทำให้เราล้มได้เลยเหรอวะ
มันไอแมงมุมมันมีท่านี่อยู่มันมีท่ารัดมึงอยู่
แล้วพอเป็นอย่างนั้นแล้วแม่งมาซ้ำตอนกูนอน
ไอ้แค่ไม่โดน เฮียโดนไม่แรงเพราะว่าใส่เกราะ sorry โอเคล่วงอยู่ซ้ำเพื่อน
This ought to put a dent in it.
กูชาร์จแล้ว
อาร์ตเมดไอสัตว์กูหยิบมาผิดแต่ว่าไม่เป็นไร
มึงกดเปลี่ยนอาวุธดิกดขวาเปลี่ยนอาวุธดิมึงเอาอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวต้องไปขึ้นขี่หมาก่อนปะถึงจะเปลี่ยนได้
ใช่ใช่ต้องเอ้ยมึงกดขวาได้เลยแล้วไก่มันจะมาให้มึงเปลี่ยนเลย
แต่เมื่อกี้ก็สวยอยู่
เป็นอะไรอีกชิ้นเป็นอะไร
Switch Axe ได้แล้วเมื่อกี้กูเป็น Charge Blade
อ่าฮะ ชูชาร์จสแลช130มาดิอ่ะ อ๋อหนีข้างบนมันมีไอ้นี่อยู่อ่ะไอ้
อะไรวะ
ก้อนหินอ๋อไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ เป็นมันช้า
โทษว่ะเฮียมองไม่เห็น
อะไร อันนี้ไม่เป็น timing มึงต้องเรียนรู้เองเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูยังกดผิด
แบบแม่งแบบไอ้วายที่มันให้เป็น optional แรกกูก็ breeding pot breeding pot ยิง breeding pot ใส่
ไอ้เหี้ย ไก่สู้กันเอง
มันมีอีเวนต์อะไรไหมมาภาคนี้
มันมี turf war อยู่แต่ว่ามันแล้วแต่ตัว กูชาร์จแล้ว นี่ไอ้เหี้ย perfect guard ดิ
โอ้โหท่านี้แรงจัง
แรงแรงมากท่านั้นแรงมาก แบบหลบข้างเลยอย่าไปยืนข้างหน้าอันตรายไป
ชาร์จ ท่าไม้ตาย
ไอ้เหี้ยออฟเซตไม่โดน
เคาน์เตอร์โดน
สวยนี่หว่า ทูชาร์จแล้ว ไม่โดนไอ้เหี้ย81เอง
แต่การมีโฟกัสทำให้มันแบบท่ามันต่อเนื่องมากขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามันทำให้พิษมันถูกอะ
โอ้ยเชี่ยกระเด็น ชิบหาย นี่ไงกูมีการ์ดไอ้เหี้ย กูมี perfect guard เฮ้ย power cat power cat อย่างเท่ เชี่ยกูอย่างเท่กูชาร์จแลดดิสัตว์ ไอ้เอ้ยคนจริงว่ะ
เนี่ยดาบกูกลายเป็นสีม่วงเพราะเป็นพิษไอสัตว์ มึงดูเดี๋ยวดาบม่วงจัด
ดาบม่วงจัดเย็ดเคอู้พายุซ้ายก็หายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันโอคามิเหรอ ค่ายเดียวกันด้วยไอ้สัตว์
ใช่เดี๋ยวมึงรอภาคใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวโอคามิใหม่เข้ามาละ
เฮ้ยแต่ภาคนี้เมชมันยืนบนสัตว์ได้ว่ะ
ใช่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  เจ๋งว่ะ
เจ๋งดี
โคตรเจ๋ง
เป็น detail เล็กๆที่ happy อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
มัน move เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เย้ในที่สุดก็มีตัวหนึ่งเนี่ยตียาวๆไอ้สัตว์
เย็ดแค่ power cat ว่ะครับดีใจชิบหาย
เจ๋ง อ๋อเพราะมึงกดกันเหรอ
ใช่ใช่กดแบบ
มัน
perfect guard แล้วถูกเวลาถูกเวลาถูกท่าอะไรเงี้ยมันจะเกิด
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ เจ๋ง
power cash
เอ้ยแต่เจ๋งอยู่นะหมายถึงว่ามึงมีทั้ง power cat แล้ว
มี offset
มึงมีทั้ง power เออ